วิรัตน์ วรศสิริน บัญชีรายชื่อเสรีรวมไทยครับท่านประธานท่านประธานยังไม่จบนะครับเรื่องถวายสัตย์ที่ขัดรัฐธรรมนูญของรัฐ ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรียังไม่จบ การที่ไม่แสดงความรับผิดชอบแต่ยิ่งพูดยิ่งกระทำยิ่งทำให้ประชาชน สับสนแล้วก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่ จนท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่งได้ออกมาปรามว่าอย่าเอาพระราชดำรัส ตีความเป็นพระบรมราชวินิจฉัยนะครับ เกี่ยวกับปรมถวายสัตย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าไม่ควรบังอาจไปถือเอาว่าพระมหากษัตริย์ ได้มีพระบรมราชวินิจฉัยเกี่ยวกับความถูกผิดของการถวายสัตย์ในครั้งนี้ คือท่านนายกทำให้ประชาชนเข้าใจผิดนะครับ การพยายามบิดเบือนให้เกิดความกลัวเพื่อไม่ให้พูดถึงเรื่องจะได้เงียบๆไปเหมือนเรื่องนาฬิกายี่สิบห้าเรือนมันไม่ได้ผลหรอกครับ เพราะว่าผมได้เรียนแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนมีความรักศรัทธา สูงที่สุดในชีวิตซึ่งท่านนายกควรจะตระหนักมากๆนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจึงนำเรื่องนี้มาเรียนหารือท่านประธานอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปยังนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ พี่น้องฝากถามท่านนายกว่าคำถวายสัตย์ที่ขาดหายไปคำว่าทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญนั้นถ้าใครไม่ถือปฏิบัติตามถือว่า คือกบฏใช่ไหมหรือครับ คือฉีกรัฐธรรมนูญหรือเปล่าใช่ไหมครับ ฝากถามท่านนายกนะครับเพราะท่านมีประสบการณ์ ท้ายนี้จึงฝากท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสามารถท่านว่าการกระทำการอันผิดต่อรัฐธรรมนูญทั้งนี้ครั้งนี้ เมื่อรู้แล้วไม่แสดงความรับผิดชอบประการใดประการหนึ่งทั้งด้วยการไม่แสดงความรับผิดชอบทางด้านการเมืองก็ตาม นั้นย่อมแสดงให้เห็นว่าเป็นการรู้เห็นเป็นใจจงใจร่วมกันกระทำผิดรัฐธรรมนูญ ด้วยกันใช่หรือไม่ครับจึงฝากท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่านกราบพระคุณท่านประธาน
ครับขอบคุณครับต่อไปครับ